อ้าว ว่าจังไดล่ะโยม นำผ้าป่ามาถวายวัดบ่แล้ว เท่าใดล่ะของยายแต๋วมื้อนี้เอามาถวายน่ะ
ยายแต๋วเจ้าคือมาได้ซ่องมาหน่อยแท้บ่สมฐานะหน้าตาเลย
จักบาทอะมันก็เฮ็ดบุญได้คือกันละแม่
มึงก็บ่เข้าใจ มึงหูบ่ว่ากูเสียหน้าซ้ำไหนมึงเนี่ย อีพอดมันเอาต้นผ้าป่าไปถวายพระอาจารย์ยอดเงินมันสูงกว่ากู
แม่ สรุปแล้วอะ ที่แม่ไปเฮ็ดบุญทุกมื้ออะ แม่อยากได้บุญ หรือว่าแม่อยากได้หนากันแท้
อ้าว ว่าจังไดล่ะโยมนำผ้าป่ามาถวายวัดซั่นบ่
แม่นเจ้าค่ะพระอาจารย์ นี่ต้นผาป่าลูกอีฉันหามาแต่สายทางกรุงเทพพุ่นเด้ ปีนี้เนี่ยได้มาหลายหมื่นยังบ่หมดเท่านี้เด้จ้ะ ยังสิมีตามมาอีกอยู่
ผ้าป่านี่โยมพรกับโยมแต๋วนี่เฮ็ดนำกันแม่นบ่
บ่ดอกจ้าปีเนี่ยของอีฉันเฮ็ดมาเอง
อ๋อ อาตมาก็คิดว่าโยมทั้งสองนี่เฮ็ดร่วมกันมา แล้วไสล่ะของโยมแต๋วปีนี้ได้มาถวายเท่าใด
นี่จ้ะพระอาจารย์
เอ้ายายแต๋ว ช่องเจ้ามาถวายพระอาจารย์คือหน่อยแท้ บ่สมหน้าสมตาเลย ญาติพี่น้องก็คือหลายอยู่ได้มาซ้ำนี่ติ พี่อะเบิ่งของข่อยเพีย ได้มาตั้งหลายหมื่นเด้
แม่นอยู่ยายแต๋ว ตกมาปีนี้คือได้น้อยแท้ บัดปีที่แล้วเจ้าคือได้มาถวายวัดหลายกว่าหมู่คักแท้
อ๋อ เฮ็ดส่ำใดก็ได้ส่ำนั้นล่ะ คนเฮ็ดหน่อยก็ได้บุญหน่อย ส่วนคนเฮ็ดหลาย ก็ได้ขึ้นสวรรค์ชั้นเจ็ด ส่วนแม่พร แล้วเดี๋ยวนำอาตมาไปทางคุณเด้อ อาตมามีของดีสิให้ ในฐานะที่ นำผ้าป่าเนี่ย เข้าวัดหลายกว่าหมู่
เจ้าค่ะพระอาจารย์
ยายพรน่ะเลาก็จั่งแม่นหาเงินเข้าวัดเก่งเนาะ ข้อยละออนซอนเลาคัก แบบเนี้ยเป็นตาได้บุญหลายเนาะ เจ้าว่าบ่ยาย แถมพระอาจารย์น่ะยังเอิ้นยายพรน่ะไปเอาของดีผู้เดียวพร้อม บ่เห็นว่าสิเอิ้นเจ้าเลย แต่ข้อยว่าข้อยฟ้าวนำก้นเพิ่นไปดีกว่า บางเทื่อพระอาจารย์สิยังเหลือของดีไว้ให้ข้อยอยู่
เฮ้ย ภาษาหาเงินเขาวัดได้2-3 หมื่น สะอ่อนกันว่าสั่นถ้าเบิง กูกับลูกก็สิหามาต้นใหญ่กว่านี้อีก จอย เมื่อยบ่ลูก เอากินน้ำก่อน
ขอบคุณครับแม่ บ่ค่อยเมื่อยดอกครับ ช่วงนี้ต้องขยันแหน่จักหน่อย เพราะว่าผมว่าสิเอาเงินไปออกรถไถอะครับแม่
โอ้ ว่าแต่บักหลามีเงินเก็บหลายปานใดแล้วล่ะลูก
ตอนนี้บ่ครับแม่
ครับ
ตอนนี้ก็ประมาณ 2-3 หมื่นนะครับ ว่าแต่ แม่มาแต่ไสนี่
แม่มาแต่วัดพอดี พอดีเลยลูก แม่มีแนวสิเว้านำ แม่ไปวัดหาพระอาจารย์ พระอาจารย์เพิ่นกำลังสิเป็นบุญผาป้าน่ะลูก เพื่อหาเงินสร้างศาลาหลังใหม่ แม่ก็เลยอยากมีเงินไปถวายนำเพิ่นแน่
อ๋อ คัซั้น แม่กลับไปบริจาคซอยเขาติล่ะครับจัก1,000 2,000
โอ้ย1,000 2,000น่ะมันบ่พอดอกลูก แม่อยากได้จัก2-3 หมื่นบักลาเอาเงินเก็บบักลาให้แม่ก่อนแน่ได้บ่
แม่ 2-3 หมื่นเลยติ แม่คือสิเอาไปถวายหลายแท้ แม่คือบ่ไปส่วนคนอื่นมาออกซอยล่ะครับ
โอ้ย พี่น้องเฮาน่ะมันมีแต่คนบาปหนาลูก ก็มีแต่แม่นี่ล่ะใจบุญสุนทานอยู่
โอ้ยแม่ มันก็หลายโพด เงินที่ผมเก็บไว้อะผมก็กะว่าสิไปออกรถไถ ก็เพื่อสิเอามารับจ้างไถนานี่ล่ะ เพื่อสิหารายได้เพิ่มเพื่ออนาคต คันผมให้แม่เบิดอะผมก็บ่ได้รถไถตัว
รถไถน่ะเอาไว้ยามใดก็ได้ดอกลูก แต่โอกาสสิเฮ็ดบุญใหญ่ๆแบบเนี่ยมันบ่มีดูเด้อลูกเด้อ
บ่ ผมบ่ให้แม่ดอก คันแม่อยากสิเฮ็ดบุญหลายปานนั่นน่ะยามแม่มีเงินหลายๆผุนแม่จังเฮ็ด แต่ตอนนี้เฮาบ่มีเงินเลยเด้แม่ เฮ็ดไปก็เดือดร้อนเจ้าของซื่อ
เว้าอยู่เดี๋ยวเนี่ย มึงสิบ่ให้แม่อีหลีติ ภาษาเงิน2-3 หมื่นมึงก็สิให้แม่ไปเฮ็ดบุญบ่ได้มึงนี่ขัดขวางการเฮ็ดบุญของกูเนาะ บักบาปหนา
ๆแม่ คัน1,000 2,000อะผมให้แม่ได้อยู่เด้ แม่สิเอาบ่ล่ะ
บ่กูบ่เอา มึงเบิ่งซุ่มเขาอยู่พ่อเน้น ลูกเขาหาเงินได้เทละเป็นแสนมาซอยผ้าป่าแม่ได้เทละ2-3 หมื่น มึงน่ะ เคยซอยหยังแม่จักเถื่อบ่ บ่ฮู้จักกตัญญูลูกคุณพ่อแม่ คือลูกคนอื่นเขาเลย
แม่ แต่ผมก็ดูแลแม่มาตลอดเด้
เศร้าเว้าเลย หาเงินซ้ำนี่มึงให้กูไปเฮ็ดบุญบ่ได้อะ มึงก็บ่ต้องมาเว้านำกูอีกกูบ่อยากฟัง
แม่ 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 แม่ครับ ผมขอโทษเด้อ
มึงบ่ต้องมาบอกน้ำกู กูมันบ่มีความสำคัญอีหยังดอก มีลูกก็ซ้ำบ่มีนั่นล่ะ
แม่ แม่อย่าเว้าจั่งซั้นติล่ะ ผมก็ฮักแม่ตลอดนั่นล่ะ อันนี้ครับแม่ ผมซื้อยากษัยเส้นตรามังกรดำมาให้แม่ ผมเห็นว่าแม่ปวดหลังปวดเอวมาโดนแล้ว แม่กินซะสิได้เซาไวๆ
แนวกูบ่อยากได้ดอกมึงให้กูมาให้หยัง มาแนวกูขอมึงก็ให้กูบ่ได้
แม่ แต่เงินที่แม่ขอผมมันก็หลายโพด ผมบ่เห็นว่ามันสิจำเป็นอหย่างเลยที่จะต้องเอาเงินไปให้เขาหลายขนาดนั้น จักบาทอะมันก็เฮ็ดบุญได้คือกันละแม่
มึงก็บ่เข้าใจ มึงหูบ่ว่ากูเสียหน้าซ้ำไหนมึงเนี่ย อีพอดมันเอาต้นผ้าป่าไปถวายพระอาจารย์ยอดเงินมันสูงกว่ากู แต่ไหนแต่ไรมาในหมู่บ้านเนี่ยกูเนี่ยเฮ็ดบุญหลายกว่าหมู่ มึงหูบ่ว่าในสายตามันเหยียดหยามกูซ้ำไหน
อ๋อ ที่แท้ แม่ก็ย่านเสียหน้าเพราะหาเงินไปเฮ็ดบุญได้หน่อยกว่าเขาแม่นบ่ แม่ สรุปแล้วอะ ที่แม่ไปเฮ็ดบุญทุกมื้ออะ แม่อยากได้บุญ หรือว่าแม่อยากได้หน้ากันแท้
มึงบ่ต้องมาสั่งสอนกู คนบาปจังมึงน่ะมันบ่เข้าใจดอก แต่ปัญญามึงสิหาเงินให้แม่ไปเฮ็ดบุญนำเพิ่นมึงยังบ่มี มึงบ่ต้องเสนอหน้ามาสั่งสอนกู
เออก็แล้วแต่แม่เลย ของในบ้านนี่แม่อยากสิเอาไปขายเพื่อสิไปเฮ็ดบุญก็แล้วแต่แม่เลย ผมก็อยากสิฮู้คือกัน ว่าบุญที่แม่เฮ็ดอ่ะมันสิช่วยให้แม่มีความสุขบ่
โอ๊ย บักลูกนี่แหละคุณ
วาสนาได้เกิดมาเป็นผู้ข้าบ่ลืมพระคุณพ่อ บ่ลืมพระคุณแม่อันยิ่งใหญ่ให้จำว่าความตายนี้มันแขวนคอสู่บาดย่างอย่ามั่งสร้างแต่ความทุกข์ให้พ่อแม่เพิ่นคิดนำ คุณแม่มีล้นฟ้า
นี่เจ้าค่ะ พระอาจารย์ ยากษัยเส้นมังกรดำที่พระอาจารย์ว่าอยากได้น่ะ ยายสั่งมาทางออนไลน์มาฮอดแล้วเด้
ปาดได้ไวตัวละเนาะ เฮาหัวตะจมกับยายพรไปมือสองมือหนึ่งว่าอยากได้
มีหยังที่ยายพรหาถวายบ่ได้เจ้าค่ะ ยามังกรดำเนี่ย เพิ่นว่าดีคักเด้ ไผกินเพิ่นก็ว่าดี พระอาจารย์น่ะว่าปวดขาอยู่นั่นน่ะฟ้าวกินเด้อสิได้เซาไวๆ ยาตัวเนี่ยดีบักคักเลยเด้ บางคนน่ะกินบ่ถึงกระปุกเพิ่นก็เซาแล้ว
ขอบคุณหลายๆเด้อยายพรขอให้เจริญเจริญเด้อ
ยายพรข่อยละชื่นชมเจ้าคัก เจ้าจั่งแม่นมีเงินมาเฮ็ดบุญหลาย นี่ล่ะมันแสดงให้เห็นถึงโคตรเหง้าศักราชว่าเป็นคนใจบุญสุนทาน แต่ว่าต่างจากซุมยายแต๋วเนาะตกมาปีนี้มีแต่จนลงเรื่อยๆญ้อนว่าพากันขี้ถี่ในการเฮ็ดบุญนั่นล่ะ
<laughs> อย่าไปว่าเลาเถาะ ลูกเลาน่ะเขาก็แค่เผาถ่านขาย กว่าสิได้มาแต่ละบาทเนี่ยเลาก็เลยบ่มีเงินมาเฮ็ดบุญมั้ง
มันก็ธรรมดาล่ะผู้ใดเฮ็ดบุญหลายก็ต้องได้หลาย คือจั่งยายพรนี่ล่ะเฮ็ดบุญหลายกว่าหมู่พระอาจารย์นี่ก็เลยอยากให้ความสำคัญเป็นพิเศษธรรมดาคันว่ามื้อหลังอะมีของดีอิหยังเข้ามาใหม่ๆอะอาตมานี่สิให้ยายพรเลยเป็นคนแรกบ่ต้องห่วง
<laughs> ขอบพระคุณหลายๆเจ้าค่ะพระอาจารย์
อ๋อ ที่แท้มันก็เป็นพ่อพานี่เองที่ในชาวบ้านลุกขึ้นมาแข่งขันกันหาเงินถวายวัดนะ ผู้ใดหาให้หน่อยก็ให้ความสำคัญกับเขาหน่อย ผู้ใดหาให้หลายก็ยกย่อป่อปั้นเขาขอถามแน่ นี่มันวัดหรือว่าแกงต้มตุ๋นวะ
โยมจอย โตคือของสันล่ะ
บักจอย มึงเป็นหยังจังบอกกับพระอาจารย์แบบนี้ บาปสิกินปากมึงรู้จักบ่
บาปเฮ็ดหยัง ผมก็แค่ถามวันนี้มันวัดหรือว่าแกงต้มตุ๋นซื่อๆอ๋อ หรือสิให้ผมถามว่า นี่มันพระ หรือว่าขอท่านวะ
บักจอย
รับบริจาคจากญาติโยมมาหลายๆ บ่เห็นอิหยังเป็นชิ้นเป็นอันจักอย่าง จักปีจักปีวัดเฮาก็ยังอยู่คือเก่าอยู่ ขอถามแน่ เอาเงินไปเฮ็ดอิหยัง เคยเฮ็ดบัญชีให้ตรวจสอบบ่
บักจอย เงินทุกบาทที่เขาถวายมา มันก็เป็นสิทธิ์ของพระเพิ่นที่เพิ่นสิบริหารจัดการเอง แล้วมึงสิมาอยากหยังนำวะ
แต่มันเป็นเงินของชาวบ้าน กว่าเขาสิหามาได้แต่ละบาท เขาก็อยากสิเอาเงินตรงนี้ไว้บำรุงศาสนาให้วัดเฮาเจริญรุ่งเรืองขึ้นบ่แม่นให้พระบางรูปมาใส่ในเรื่องส่วนตัว
แต่โยมเขาก็เอามาถวายพระ กูก็บ่เคยไปบังคับผู้ใดล่ะ ยายพร อาตมาเคยไปบังคับโยมอยู่บ่
บ่เจ้าค่ะอีฉันเต็มใจเจ้าค่ะ
กูเคยไปบังคับมึงติบักจอย ก็บ่นะ คนอย่างกูอะบ่เคยไปบังคับผู้ใดโดยเฉพาะมารศาสนาคือมึงบักจอย
ไผกันแน่ที่เป็นม่านศาสนา บ่แม่นพวกที่อาศัยอยู่ในผ้าเหลืองใส่เงินวัดไปมือๆคือจากพวกมึงติ
มึงหุบปากเดี๋ยวนี้เลยนะบักจอย บักลูกบ่มักดี มึงกล้าลามปามพระอาจารย์เพิ่นแบบนั้นได้จังใด นอกจากมึงสิบ่จักเฮ็ดบุญแล้ว มึงยังสร้างแตบาปใส่เจ้าของเนาะ
แม่ยังศรัทธากับคนแบบนี้อยู่ติ พระดีๆมีตั้งหลายที่เขาบ่เลือกที่สิมักที่สิสร้างผู้ใดอะ พระองค์เนี่ยมันหลอกให้คนแข่งขันกันแล้วก็เอาเงินมาให้มัน สุดท้ายแล้ว มันก็สิเอาเงินไปให้พี่น้องมันใส่อ่ะ
มึงหุบปากไปเลยเด้อ กูบ่เคยคิดเลย มึงสิคิดซัวได้ขนาดนี้ มึงกล้าดีจังไดจังไปล่ามปามพระอาจารย์เพิ่นแบบนั้น เพราะพระอาจารย์เพิ่นน่ะเป็นคนดีมีศีลธรรม ถ้ามึงสิคิดได้ซ้ำเนี่ยกูกับมึงเห็นดีกัน
ศีลธรรมบังหน้าน่ะติ มีแต่พวกเจ้าเนี่ยหยามือตามั่วอยู่อ่ะคนอื่นเขาตาสว่างกันเบิดแล้ว พระดีๆอยู่ใสอ่ะสิมายุยงให้คนอิจฉาริษยากันแบบนี้อ่ะ
จอยเอ้ย คนอย่างมึงอ่ะเว้าไปตอนเนี่ยมันก็บ่มีผู้ใดเชื่อมึงดอก ทางที่ดีนะ อยู่ซื่อคือจั่งแขวเทิง สิดีกว่านะ
แมน ถ้ามึงบ่คิดสิเอาเงินมาสร้างบุญใส่วัดใส่วาน่ะ มึงก็บ่ต้องเว้า พวกกูน่ะนั่งเต็มใจสิมาเฮ็ดบุญอยู่ แล้วกูก็สิเฮ็ดอีกต่อไป เนาะพ่อเนาะ
แม่นยาย พระเจ้าค่ะพระอาจารย์ ป่ะเอามันหนีจากมัน ปล่อยให้บักคนบาปเนี่ยมันอยู่ตกนรกผู้อยู่นี่ผู้เดียวนั่นล่ะ นิมนต์เจ้าค่ะ
เฮ้ย ไปดีกว่าวะขี้เดียจคนบาปหนาว่ะ